หลายคนสงสัยนะครับว่า ทำไมถึงเรียกตัวเองว่าอาจารย์อุปโลกตัวเองหรือเปล่าสถาปนาตัวเองเป็นอาจารย์หรือเปล่าจบครูมาเหรอถึงเรียกตัวเองว่าอาจารย์ มาฟังคำตอบจากปากอาจารย์คิงชัดๆนะจริงๆเคยพูดหลายครั้งแล้วในหลายๆแพลตฟอร์มแล้วแต่วันนี้จะพูดให้สำหรับคนที่ยังโง่ๆตั้งคำถามว่า เป็นใครทำไมถึงเรียกตัวเองว่าเป็นครูเป็นอาจารย์นู่นนี่นั่นนะวันนี้มาฟังคำตอบชัดๆนะ ผม อาจารย์คิงวัชรกาลเนี่ย อดีต ไม่ใช่อดีตหรอกปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ ทำงานวงการบันเทิง ในสายอาชีพแอคชั่นสตันแมนเป็นสตันแมนที่พวกเราเคยดูหนังแอคชั่นตกตึกตีนการะเบิดภูเขาเผากระท่อมนู่นนี่นั่น ตามละครหรือภาพยนตร์ในหนังนั่นแหละ ผมทำอาชีพนั้น แล้วก็ผันตัวจากเป็นสตันแมน มากำกับคิวบู ละครคิวบูทางทีวีช่องหลายๆช่องที่เราดูกันหลายๆเรื่องที่เราดูกัน ส่วนหนึ่งนั่นคือผมร่วมกำกับคิวบูแอคชั่นออกแบบดีไซน์คิวบูให้ละครเรื่องนั้นๆด้วย แล้วก็จากเป็นผู้กำกับคิวบูก็ผันตัวมาเป็น ครูผู้ฝึกสอนแอคชั่นสอนสตันแมน สอนการแสดงให้เด็กๆน้องๆหนูๆหลายร้อยชีวิตในประเทศไทย ทั้งตั้งแต่อายุ สองสาม ขวบ acting จนถึงอายุสี่สิบ กว่าๆก็ยังมีเขาชอบในการแอคชั่นเขาก็จะมาให้อาจารย์คิงสอน บางคนก็เรียกว่าครูคิงบางคนก็เรียกว่าอาจารย์คิง ฟังให้ชัดๆนะบางคนเรียกครูบางคนเรียกอาจารย์ด้วยความที่เขาให้เกียรติเคารพเรา เราก็ไม่เคยบอกว่าเราสอนใครแล้วต้องเรียกเราครูต้องเรียกเราอาจารย์ไม่เคยมีแต่เขาเรียกเพราะเขา อยากจะเรียก เขาเคารพศรัทธาเขาถึงอยากจะเรียกอยากจะทำ แล้วพอมาช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเอ้ยอิ่มตัวแล้ว กำกับคิวบูก็ทำแล้วสอนคิวบูก็ทำแล้วแอคชั่นก็ทำแล้วสอนการแสดงนู่นนี่นั่นก็ทำแล้ว ให้หลายให้บางสถาบันการแสดงด้วย รับจ้างสอน แต่ถ้าใครที่มาเรียนมาฝึกอาจารย์คิงเองนะไม่ได้เก็บตังค์สักบาท แต่เก็บตังค์ในกรณีที่มี ใครที่เปิดโรงเรียนการแสดงแล้วก็จ้างอาจารย์คิงไปสอนให้นักเรียนเขาอย่างนั้นเก็บตังค์เก็บตังค์กับคนจ้างไม่ได้เก็บตังค์กับเด็กส่วนคนจ้างเขาจะเอาตังค์มาจากไหนเรื่องของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา มันเป็นความสามารถเขาก็ปล่อยเข้าไป และอันที่ต่อมาก็คือ หลังจากที่ ผันตัวเป็นครูบาอาจารย์เป็นสอนนู่นนี่นั่นกำกับคิวบูนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็มา ช่วยงานวัดวาอาราม ให้กับพระสงฆ์ที่เรามีความเคารพศรัทธา เดินสายช่วยงานครูบาอาจารย์ด้วยความที่เรา ก่อนหน้านี้เราเรียนศึกษาพิธีการ ประกอบพิธีบวงสรวงจากครูบาอาจารย์ที่เขาประกอบพิธีบวงสรวง อยู่แล้ว หลายๆคนด้วยกันไม่เอ่ยชื่อแล้วกันไม่อยากเอาครูบาอาจารย์มาเสื่อมเสียเดี๋ยวคนจะมาหาว่านู่นนี่นั่นอีกแต่ถ้าเอ่ยชื่อไปรับรองว่าพวกมึงหงายเงือกกันทั้งนั้นแหละที่ได้ฟังแล้ว จำไว้ด้วยนะ และอีกอย่างพอเราเป็นครูบาอาจารย์คนเสร็จปุ๊บเวลามีงานบวงสรวงสร้างพระสร้างนู่นนี่นั่นวางศิลาฤกษ์นู่นนี่นั่นสร้างศาลาวางศิลาฤกษ์สร้างนู่นนี่นั่นต่างๆในสถูปสถานในบริเวณวัดต่างๆอ่างทองสุพรรณสิงห์บุรี บรรดาโซนพวกนี้อาจารย์คิงทำมาหลายวัด และก็ไม่เคยเก็บตังค์แม้แต่สลึงเดียว กับวัดใดๆทั้งสิ้น ทำให้ฟรี สาเหตุที่ทำให้ฟรีอาจารย์ไม่ใช่คนรวย แต่ เราปฏิญาณตนว่าถ้าอะไรที่เป็นงานวัด เราจะช่วยโดยที่ไม่คิดตังค์ ช่วยเพราะเราศรัทธาอยากให้ศาสนา มีวัดวาอารามให้ชาวบ้านได้เข้าวัด ทำบุญ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ภาวนาตัวเอง เพราะถึงบอกว่า อาจารย์คิงถึงพูดเสมอว่า เวลาวัดไหนมีงานพิธี ถ้าจ้างคนอื่นแพง สู้ราคาไม่ไหวไม่ต้องไปจ้าง บอกอาจารย์คิง หลายๆวัดก็ทักมาทาง เฟซบุ๊ก อาจารย์คิงเยอะ อาจารย์คิงก็ไปบ้างไม่ไปบ้างถ้าติดธุระก็ไม่ได้ไปถ้าติดงานยุ่งๆก็ไม่ได้ไป ก็แค่นั้นเอง แต่ยืนยันการันตีได้ว่าทำแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งทำมาสี่ห้าปีหกปีเจ็ดปีทำมาสิบกว่าปีแล้ว และยุคในพศห้าสิบพศสองพันห้าสิบแปดพศห้าแปด อาจารย์คิงเป็นคนแรกที่ทำนายลงใน เฟซบุ๊ก ว่า นับตั้งแต่ปีหกศูนย์ หกหนึ่งขึ้นไปจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเรามาก่อนจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกคน เชื่อมั่นในบุญของตัวเองหากใครไม่มีกรรมกับเจ็บโรคภัยไข้เจ็บนั้นจะไม่เป็นเด็ดขาด พอปีห้าหกหกศูนย์ปลายปลายหกหนึ่งหกสองโควิดเข้า พอโควิดเข้าเป็นยังไงฮะ อาจารย์อยู่บ้านด้วยกันสี่ห้าคน ทุกคนนั่งกินข้าวท่องข้าวเฮฮาปาร์ตี้ทำงานกันทุกวัน เช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นไปไหนไปกัน สี่คนติดโควิดทั้งหมด อาจารย์คิงคนเดียวไม่ติดโควิด ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะอาจารย์คิงพูดตลอดว่า ถ้าใครมีกรรมกับโรคพวกนี้ที่เคยพูดไว้ในปีห้าแปดโพสต์ลง เฟซบุ๊ก แต่คนก็มาเออนู่นนี่นั่นมึงโง่งมงายมึงนู่นนี่นั่นมึงปัญญาอ่อนนู่นนี่นั่น พอโควิดเข้าเงียบปากพูดไม่เป็น กินข้าวนอนก็นอนกับน้องๆผู้ชาย ที่เป็นโควิดอาจารย์คิงก็ไม่เห็นติดโควิดเลยกอดกันเล่นกันนู่นนี่นั่นกัน ทำงานร่วมกัน ไม่ชอบใส่แมสด้วยอาจารย์คิงไม่ชอบใส่แมสมันหงุดหงิดและมันรำคาญ ก็ไม่เห็นติดโควิด จนโควิดหายก็ไม่มีการติดโควิดใดๆทั้งสิ้น นะฮะ และช่วงที่ก่อนที่น้ำจะท่วมคำชะโนดจำได้ไหมปีพศอะไรจำไม่ได้มันนานแล้ว อาจารย์คิงอัดคลิปโพสต์ลงแบบเนี้ยลงใน Facebook TikTok ยูเออ TikTok ยังไม่ได้เล่นเพิ่งมาเล่น TikTok ได้ไม่กี่เดือนนี่แหละเปิดมานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้เล่น ลง YouTube ลง Facebook แต่หลักๆคือลง Facebook คนมาด่าอาจารย์คิงเยอะเลย อาจารย์คิงบอกว่าไอ้คำชะโนดน่ะเดี๋ยวน้ำมันก็ท่วม อิฐหินปูนทรายมันขนเข้าไปทำส้นตีนอะไร เนี่ยพญานาคปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนี่ยมาเข้าฝันกู บอกให้เอาออกได้แล้วพวกอิฐหินปูนทรายเดี๋ยวน้ำท่วมคำชะโนด คนที่ศรัทธาคำชะโนดศรัทธาพญานาคก็ด่าอาจารย์คิงชิบหายไปป่วงหมด หนึ่งเดือนผ่านไปน้ำท่วมคำชะโนด แต่ก่อนที่น้ำจะท่วมคำชะโนดน่ะยอมรับว่า ตอนโพสต์คลิปไปแล้วมีคนมาด่าอาจารย์คิงรับไม่ได้ไม่อยากให้ใครมาด่าตัวเอง ก็เลยลบโพสต์นั้นทิ้ง ลบคลิปนั้นทิ้ง พอลบคลิปนั้นทิ้งปุ๊บหนึ่งเดือนผ่านไปน้ำท่วมคำชะโนดโอ้โหเสียดายไม่น่าลบคลิปทิ้งเลย ก็เลยกลับมาโพสต์ใหม่เป็นไงน้ำท่วมคำชะโนดโน่นนี่นั่น มาด่าดีนักโน่นนี่นั่น ไอคนที่มาด่าเงียบกิ๊บเลย แต่มี มีบ้างที่เล็ดลอดออกมาไม่ถึงสิบคนหรอกโอ้อาจารย์ทำไมไม่เตือนคนให้มันดีกว่านี้นู่นนี่นั่นแบบนี้เอ้า โอ้อีฮากูเตือนขนาดนี้มึงยังไม่เชื่อกูเลย นะกูเตือนขนาดนี้มึงยังไม่อยากจะเชื่อกูเลย นี่คือสาเหตุ ที่คนเรียกว่าอาจารย์คิง และอีกหนึ่งคือ บางคนบอกโหมึง เป็นอาจารย์คนมนุษย์นี่นั่นปกติไม่ใช่ปกติหรอกอาจารย์คิงไม่เคยพูดเรื่องธรรมะอยู่แล้วในในโซเชียล ไม่เคยพูดเรื่องธรรมะเพราะไม่ได้เก่งธรรมะ บอกตลอดว่า ในเรื่องใดที่เราไม่อยากพูด เราจะไม่ศึกษา เราจะศึกษาแค่ให้รู้ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่มาที่ไปเป็นแบบไหนอะไรยังไง เราศาสนาพุทธอยู่แล้ว ใครมาถามธรรมะอาจารย์คิงก็จะพูดเป็นการส่วนตัว บอกว่าหลักการมันทนเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นแต่ไม่เคยพูดสอนธรรมะคนในแพลตฟอร์มต่างๆจะพูดเฉพาะเรื่องร่างทรงฤาษีอาจารย์ที่หลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้านเท่านั้น ไปไล่ดูคลิปอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube อาจารย์คิงด่าพวกร่างทรง ด่าพวกฤาษีด่าพวกอาจารย์ทั้งนั้น อาจารย์คิงเคยอยู่ในสมาคมฤาษีด้วย แห่งประเทศไทยเนี่ยแต่ไม่รู้จำชื่อสมาคมไม่ได้ชื่อมันอ่านยากจำยาก อยู่ได้สักระยะหนึ่ง ไอ้ตัวที่เป็นรองสมาคมก็บอกอาจารย์คิงเดี๋ยวเรา เชิญอาจารย์คิงพูดธรรมะอ่าเชิญอาจารย์คิงพูดให้ความรู้เรื่องร่างทรงฤาษีนั่นร่างทรงเอ่อพวกฤาษีเราจะได้ไม่ต้องไปหลอกชาวบ้านชาวช่องเขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนกับบรรดาฤาษีพวกเรา พออาจารย์คิงพูดเข้าไปในกลุ่ม พูดได้ไม่ถึงสองเดือน มันมีร่างทรงที่เสียผลประโยชน์ในสิ่งที่อาจารย์คิงให้ความรู้กับชาวบ้านเพราะชาวบ้านมาดูเยอะมากมาฟังเยอะมาก แล้วชาวบ้านที่ได้ฟังความรู้ในสิ่งที่อาจารย์แนะนำให้เขา พวกฤาษีต่างๆที่เคยมีคนเข้าไปหาตัวเองที่ตำหนักวันละห้าสิบวันละหกสิบวันละเจ็ดสิบหรือบางคนเกือบเป็นร้อย